สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะครับผมพบกับครูบาสในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการสืบค้นนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับของ เรื่องของเอ่อชุมชนน่าอยู่นะครับ เดี๋ยว ไปเรียนกัน จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับหนึ่งบอกวิธีการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนได้นะครับสอง วิเคราะห์วิถีชีวิตของคนในชุมชนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน สถานการณ์ช่างคิดช่างสงสัย จากสถานการณ์แนนได้ข้อมูลอะไรบ้าง สถานการณ์อะไรเอ่ย ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวขอดูนิดนึง อันนี้ข้ามไปก่อนแล้วกัน ปึ๊บอ่ะ วิธีการสืบค้นข้อมูลนะครับผมเอ่อก็จะแบ่ง ด้วยการออกเป็น ห้า ข้อ ข้อแรกก็คือการตั้งคำถาม นะครับ ข้อสองก็คือการสำรวจ ข้อสามคือการสอบถาม ข้อสี่คือการศึกษาจากภาพถ่ายหรือสถานที่สำคัญ ข้อห้าก็คือการนำเสนอ การตั้งคำถามนะครับ เอ่อคือเนี่ย เราเนี่ยต้องตั้งคำถามก่อนในสิ่งที่เราอยากรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เราเอ่อต้องการที่จะสืบค้นในชุมชนของตนเองนะครับ สองเลยก็คือการสำรวจนะครับ การสำรวจก็คือการลงพื้นที่นะครับ สำรวจว่าชุมชนเนี่ยของตนเองเนี่ยมีสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรนะครับ มีสิ่งก่อสร้างอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นก็ชุมชนเอ่อแถวบ้านนะครับ โรงเรียนวัดตลาดสะพานถนนอะไรประมาณนี้นะครับ ว่ามีสิ่งก่อสร้างอะไรบ้าง อย่างเช่นเอ่อ ชุมชน บางช้างเนี่ยก็จะมีวัดนะครับ มีโรงเรียน มีอนามัยนะครับ มีตลาด เห็นไหม แล้วก็มีสะพาน เห็นไหม สะพานข้ามคลอง ต่อมาก็คือการสอบถามนะครับ การสอบถามนะครับ <coughs> ต้องสอบถามคนในชุมชนหรือผู้รู้นะครับ เช่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน คุณครูหรือญาติผู้ใหญ่นะครับ ที่เอ่อมีอายุพอสมควรที่จะ เอ่อให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของชุมชนได้นะครับ เช่นเอ่อ คุณลุงคุณป้านะครับ คุณตาคุณยายเรานะครับ รวมถึงเอ่อการประกอบอาชีพนะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็วัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญนะครับ ต่อมาข้อสี่นะครับ ก็คือการศึกษาจากภาพถ่ายหรือสถานที่สำคัญนะครับ เช่นวัด อนุสาวรีย์ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมและภูมิปัญญาในชุมชน ต่อไปการนำเสนอนะครับข้อห้า จากการที่เราได้สืบค้นข้อมูลแล้วก็นำข้อมูลมาเรียบเรียงใหม่แล้วนะครับ ก็ ให้กระชับนะครับ แล้วก็เข้าใจง่ายเพื่อ ทำให้การนำเสนอเนี่ยมีความรวดเร็วแล้วก็เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น อ่านี่เป็นคำถามนักเรียนคิดว่าชุมชนแต่ละแห่งมีสภาพแวดล้อมเหมือนกันหรือแตกต่างกัน แตกต่างอยู่แล้วนะครับไม่เหมือนนะครับ อ่าชุมชนแต่ละแห่งเนี่ยมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนะครับซึ่งเป็นผลมาจากปัจจัยดังนี้หนึ่งก็คือสภาพ เอ่อขออภัยหนึ่งก็คือลักษณะภูมิอากาศ สอง ลักษณะภูมิประเทศภูมิประเทศสามลักษณะทางวัฒนธรรมอ่ะไม่เหมือนกันแล้วนะ อ่ะลักษณะทางภูมิอากาศก็คือพื้นที่ที่มีอากาศร้อนผู้คนมักสวมใส่เสื้อผ้าบางๆนะครับเพื่อให้ระบายความร้อนได้ดี อ่ะลักษณะทางภูมิอากาศนะครับก็คือชุมชนที่ตั้งถิ่นฐานในบริเวณเชิงเขาหรือที่ราบสูงนะครับอากาศจะเป็นยังไงลูกหนาวเย็นนะครับผู้คนต้องสวมใส่เสื้อผ้าหนาๆเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นตัวอย่างเช่น เอ่อภาคเหนือของประเทศไทยนะครับก็มีอากาศที่เย็น นะครับเย็นแต่ตอนนี้ ด้วยภาวะโลกร้อนนะครับก็อาจจะ มีแค่แบบเย็นๆไม่ได้หนาวมากเหมือนเมื่อก่อนนะตอนครูเด็กๆเนี่ย ภาคเหนือเป็นอันภาคที่แบบหนาวมากนะครับ ต่อมานะครับผมลักษณะภูมิประเทศนะครับชุมชนที่อยู่ใกล้แม่น้ำนะครับผู้คนส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพทำนาทำสวนและก็การประมงนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเอ่อเป็น เป็นอาชีพที่สามารถ ใช้ทรัพยากรธรรมชาติในการประกอบอาชีพได้นะครับ เห็นไหมอยู่ใกล้แหล่งน้ำก็ทำประมงทำนานะครับโดยที่เราไม่ต้องหาน้ำจากแหล่งน้ำที่อื่นเลยนะเราก็หาจากแหล่งน้ำใกล้บ้านนะครับสูบน้ำมาแล้วก็ทำนาทำสวนแล้วก็ทำการประมงได้ อ่ะต่อมานะครับชุมชนที่ตั้งอยู่ใกล้เชิงเขาหรือบนที่สูงเนี่ยผู้คนส่วนใหญ่มีอาชีพทำไร่นะครับปลูกพืชที่ไม่ชอบน้ำมากเช่นอ้อยและก็มันสำปะหลัง ทำไมถึงต้องปลูกพืชประเภทนี้นะครับเพราะว่า น้ำในพื้นที่เชิงเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากหรือไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็เลยต้อง <coughs> หาน้ำ มากันเองแล้วก็มาใส่ พืชของตนเองนะเพราะฉะนั้น พืชที่ปลูกเนี่ยควรจะ ใช้น้ำไม่มากนะครับไม่เช่นนั้นอาจจะเปลืองค่าใช้จ่ายหรืออาจจะทำให้การปลูกพืชลำบากในพื้นที่ของเชิงเขา หรือที่ราบสูงก็เป็นได้นะครับ อ่ะชุมชนที่ตั้งอยู่ในเมืองนะครับมีผู้คนอาศัยอยู่จำนวนมากอาชีพของคนในชุมชน เมืองก็คือเช่นนักธุรกิจนะครับค้าขายรับราชการแล้วก็พนักงานบริษัทนะครับ เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ที่จะทำสวนทำไร่ทำนามากพอนะครับก็เลย อืมส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพนักงานบริษัทนะครับแล้วก็ค้าขายนะครับผู้คนส่วนใหญ่ก็จะทำอาชีพพวกนี้ในชุมชน ที่อยู่ในเมือง ต่อมานะครับผมลักษณะวัฒนธรรมนะครับ ชุมชนที่คนนับถือศาสนาพุทธเมื่อถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ย เช่นวันเข้าพรรษาวันวันวิสาขะนะครับ ผู้คนก็จะไปทำบุญที่วัดแล้วก็ฟังเทศน์กันนะครับ ส่วนใหญ่นะ ต่อมานะครับผู้คนที่นับถือศาสนาอื่น เช่น ศาสนาคริสต์และก็ศาสนาอิสลามเนี่ย เมื่อถึงวันสำคัญทางศาสนาของเขาก็จะไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆนะครับ เหมือนกัน อ่ะ อันนี้เป็นการสำรวจนะครับ สำรวจชุมชนของฉัน ลักษณะภูมิอากาศเป็นยังไงนะครับ ร้อนนะครับ อากาศร้อนชื้นนะครับ ลักษณะภูมิประเทศก็คือ อืม จะเรียกว่าอะไรอ่ะ ชนบทก็ได้นะครับ ขีดไป ชุมชนชนบท การประกอบอาชีพของชุมชนก็น่าจะเป็นพวกทำสวนกล้วยไม้นะครับ สวนผลไม้ การนับถือศาสนาในชุมชน ส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาอะไร ศาสนาพุทธ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดความแตกต่างนะครับ จะเห็นว่าแต่ละชุมชนเนี่ยต่างมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันนะครับ ตามสภาพแวดล้อม ซึ่งเป็นผลให้เกิดการประกอบอาชีพนะครับ การแต่งกาย การนับถือศาสนาที่แตกต่างกัน การสืบค้นนะครับ การสืบค้นเรื่องราวของชุมชนเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับชุมชนของตนเองได้ดีขึ้นนะครับ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ว่านะครับ ชุมชนของเราเนี่ยมีดีในด้านใดบ้างนะครับ แล้วก็รักษาวัฒนธรรมซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามของชุมชนให้คงสืบต่อไป อ่านี่เป็นใบงานนะครับ เดี๋ยวซูมก่อน ให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์ขั้นตอนหรือวิธีการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนของตนเองให้ถูกต้อง อ่า อันนี้ก็มี มีบอกไปในคลิปหมดแล้วนะครับผม มันมีทั้งหมดห้าข้อนะครับ เห็นไหมนักเรียนก็เอาตัวที่มันขยายเนี่ยเอาออกมาแล้วก็มาเขียนลอกตามก็ได้นะครับ อ่า อันนี้เป็นใบงานนะครับ อ่ะ แนวทางการตอบก็จะประมาณนี้ นักเรียนจะลอกตรงนี้ก็ได้นะ เห็นไหม อ่ะ สรุปบทเรียนนะครับ ชุมชนแต่ละแห่งเนี่ยจะมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งเป็นผลปัจจัยดังนี้ก็คือ หนึ่ง ลักษณะภูมิภาคอากาศ สอง ลักษณะภูมิประเทศ สาม ลักษณะทางวัฒนธรรม อ่ะ บทเรียนครั้งต่อไปนะครับ วิถีชีวิตคนในอดีตนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับผม ครูบัสลาไปก่อน สวัสดีครับ